สำหรับวันนี้ก็ขอให้ท่านหลายสดับในเรื่องธรรมวิภาคเป็นคำสอนที่สมเด็จกรมัญญาวชิรยานเมรุรถทรงเรียบเรียงไว้จากพระไตรปิฎกคัดอธรรมะมาเป็นข้อขอเป็นนั้นว่าสำหรับวันนี้ ก็จะพูดในหมดขั้ข้อสามต่อไปเพราะใกล้จะจบหมดนี้ท่านเรียกว่าบุญ,ญกิริยาวัตถุมีสามอย่างท่านแปลคำกิริยาบุญ,ญกิริยาวัตถุอย่างนี้สิ่งที่เป็นที่ตั้งแห่งการบำเพ็ญบุญเรียกว่าบุญ,ญกิริยาวัตถุ แห่กล่าวไว้โดยย่อมีสมอย่างแต่ความจริงบุญกิริยาวัตถุนี่เต็มทั้งหมดเป็น10บอย่างแต่นี่เป็นเรื่องเขาหมด3ก็เรียกว่าท่านมาเรียงไว้สามอย่างดีข้อ 1. ทานน้ำใหมบุญสาเร็จในการบริจาคทานสศีลนำใหมบุญสาเร็จในการรักษาศีล สามภาวนาใหม่บุญสำเร็จการเจริญภาวนาเป็นนั้นว่าบุญนี้จะสำเร็จด้วการสามอย่างคำว่าบุญแปลว่าความสุขก็ได้คำว่าบุญนี้แปลว่าเย็นก็ได้ เพราะว่าอาการใดที่เป็นปัจจัยให้เกิดความสุขอาการนั้นทาให้เรามีความร่มเย็นหรือความเยือกเย็นคาว่าบุญสาเร็จการบริจาคทานนั่นหมายที่ว่าความสุขที่พึงจะเราจะพึงได้นั้นอาศัยการให้ทานเป็นสําคัญเพราะอะไรเพราะว่าการให้ทานนี้เคยพูดมาแล้วว่าทานเป็นปัจจัยแห่งการสร้างมิตร ทานเป็นเครื่องทำลายศัตรูแต่ถ้าว่าอย่าลืมนะสำหรับคนที่เกิดมาจากอบายภูมินี่ให้ทานเท่าไรก็ไม่รู้จักคนคนเพราะสันดายเขาเกิดมาเพื่อนเนรคุณคนคนประเภทนี้เรายกไปตัวอย่างที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดามีพระมหากุณนาีกุณกับพระเทวทัต พระเทวทัตนี่ถ้าจะเทียบกับสัตว์ดรจฉานผมว่าเราเลี้ยงสัตว์ดรจฉันดีกว่าเลี้ยงพระเทวทัตแต่เด้ว,ว่าองค์สมเด็จพระส,สวัสริ์ก็ไม่ทรงเว้นในการสงเคราะห์ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าการที่เราจะได้บุญจริงๆเราไม่ได้ให้ผวังผลตอบแทน คือการให้ทานนี่มันมีผลยุสองอย่างขพือหนึ่งการให้เพื่อหวังในการสงเคราะห์สงเคราะห์แล้วเพื่อหวังเมื่อเราสงเคราะห์เขาเราต้องการให้เขาตอบสนองอย่างนี้เป็นกิริยาที่ให้ทานหวังผลตอบแทนจัดว่าเป็นทานบาร,รมีเบื้องตนสำหรับคนที่มีความปัญญาอย่างอ่อน ปัญญาอ่อนและปัญญาแข็งก็ไม่รู้น่าจะเรียกว่าปัญญาแข็งมันโอนไม่ลงการกระทําอย่างนี้เป็นผลเพื่อ,อย่างเว่าะเราให้เขาก็ยายให้เขาให้เราบ้างเหมือนกับเราไหวเขาก็ต้องการให้เขาไหว้เรา การให้อย่างนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นการให้ที่ไม่ถูกต้องตามความมุ่งหมายขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ยังดียัดว่ายังมีจิตน้อมไปนในความดีแต่ถ้าว่าผลร้ายมันตามมาทีหลังเมื่อเขามีความขัดข้องเราให้เขาแต่พอเรายากจนขึ้นมาบ้างเขามาให้เราเราโกรธตัวน,นี้ชั่ว อย่าไปทำอย่างนั้นที่แรกเราสร้างความเป็นมิตรถ้าเราโกรธเขาเราก็สร้างความเป็นศัตรูอันนี้ไม่ดียังไม่ตรงกับความประสงค์ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นอน,นว่าบุญมันผสมบาปทางที่ดีเราก็ให้เพื่อการสงเคราะห์โดยตรงหวังว่าเขาไม่มีเขามีทุกข์ เราให้เขาเพื่อความสุขเขาจะสนองความสุขกับเราหรือไม่ในวันหน้าเป็นเรื่องของเขาถือว่าการให้เป็นความดีสำหรับเราอย่างนี้ทั้งเขาทั้งเราจะมีความสุขในเมื่อเราไม่มีเขาไม่ให้เราก็ไม่ไปรบกวนไม่ทวงบุญทองทวงคุณไม่ความให้แล้วก็แล้วไป ให้เขายังเขาตั้งตัวได้เป็นคนรวย <c oughs> ถึงเวลาที่เราจนเขาไม่ช่วยเราเราก็ไม่โกรธเขาเขาก็คงไม่โกรธเราเหมือนกันทีน,นี้การให้อย่างนี้จัดว่าเป็นสังฆาวัตถุถ้าคิดอย่างนี้ก็เป็นัุญ์ในได้านกามาวาจรสวรรค์ แต่ว่าถ้าอารมณ์ตั้งมั่นไว้จริงๆว่าเราต้องการอย่าสงเคราะห์คนที่มีความทุกข์ให้มีความสุขจงจิตทรงตัวอย่างนี้จัดเป็นทานไม่จกขานุสติกรรมฐานเป็นพรหมตายแล้วเป็นพรหมได้นี่ผมสอนนี่ถอนแนวปฏิบัติในเขาดับถ้าก็สอนแบบนักธรมตรีเขาไม่สอนก็แบบนี้นี่เป็นนักษณะสูตรนักธรรมตรี ถ้าการจะให้ให้ดีแล้วก็ให้ได้ตามที่พระพุทธเจ้าต้องการก็คือเป็นการให้เพื่อหวังการสงเคราะห์เขาให้มีความสุขและก็เราคิดว่าการให้นี้เป็นการตัดโลภความโลภที่มีในจิตเราให้เราเราไม่คิดว่าเขาจะตอบสนองหรือไม่ต้องการอย่างเดียวเมื่อเขามีความสุขเมื่อไรเรามีความพอใจ ในการให้แต่ละคราก็ถือว่าความโลภในใจของเรานี่มาสลายตัวไปเสร็จแล้วหมดขึ้นชื่อว่าการอยากโกงไม่มีการแสวงหาทรัพย์สินมีในเราตต่จิตเราจิตใจของเราไม่ติดอยู่ในทรัพย์สินมันยันได้มากมกันยันได้น้อยเป็นบริการใดเราพอใจเท่านั้น แล่นก็มีความรู้สึกว่าทรัพย์สินทั้งหลายเหล่านี้คนที่ก็มีมาก่อนเราเขาหามาไว้เขาตายไปหมดทุกคนที่ตายไปแล้วไม่มีใครมีโอกาสจะแบกทรัพย์สินไปได้แต่ว่ายังมีชีวิตอยู่ตราบใดเราก็ต้องหามาเพื่อใช้เพื่อสอยตามที่อาตภาพต้องการแต่จิตใจของเรานั้นมีความชื่นบานิวานิโลพะความโลภของเราสลายไปเสร็จแล้ว อย่างนี้สมกับเจตนาที่องค์สมเด็จพระบรทิพแก้วที่ทรงสแสวงหาพระโพธิญาณมาทั้งเสียสงไขกับแสงกลับสมเด็จพระทรงสวัสดิโสภาคต้องการให้เรามีความรู้สึกอย่างนี้ถ้าเรามีความรู้สึกอย่างนี้ได้ครบทวนบริบู์มีอาการทรงตัว ก็ชื่อว่าเราก้าวเข้าไปสู่พระนิพพานก้าวแรกมีอู่สามก้าวเท่านั้นที่เราจะเข้าถึงข้อดีสองสีเราใหม่บนสำเร็จใีการรักษาศินว่าการอันดับต่ำถึงศินอ่าถึงศินห้าสินห้านี่คำว่าสีนนี่ก็แปลว่าปกติ แปลว่าปกติก็ได้แปลว่าตัดก็ได้ที่แปลว่าปกติก็หมายความว่าคนและสัตว์ทั้งหมดในโลกตามปกติแล้วมีความต้องการเสมอกันในในสินในข้อสินห้าประการคือไม่ต้องการให้ใครมาทำลายชีวิตมาประทุษร้าชีวิตร่างกายไม่ต้องการให้ใครมาลักมาขโมยยืแย่งทรัพย์สิน ไม่ต้องการให้ใครมาแย่งความรักไม่ต้องการความวาจาเท็ศวาจาหยาบวาจาส่อเสียดและวาจาเพื่อเจร้ประโยชน์และก็ไม่ต้องการความเป็นบ้านี่เป็นอันว่าศีลที่แปลว่าปกติเพราะว่าสัตว์ทั้งหมดคนทั้งหมดเรากับเขา,ขามีความรู้สึกเสมอกันเป็นปกติ โดยปกติล้วต้องการอย่างนี้เสมอกันตอนนี้ศีลแปลว่าตัดก็ช่อว่านศีลแปลว่าตัดขึ้นได้กับการตัดความโหดร้าย,ยาคือใจร้ายมือไวใจเร็วพูดปดหมดสติคือตัดอาการชั่วห้าประการในก,รการตัดอารมณ์โหดร้ายในจิตตัดมือไว ตัดใจเร็วตัดพูดปดตัดหมดสติคำว่าโหดร้ายก็หมายว่าคิดจะปวะทุส้ายบคุคคลอื่นมือไว้ก็คิดก็หมายถึงว่าบุคคลที่คิดจะโคจรโกงเขายื้อแย่งทรัพย์สินของเขาใจเร็วก็หมายถึงว่ารักไม่เรียกลูกเขาเมียใครก็ช่ัง ฉันชอบใจแล้วฉันต้องการต้องการให้มันได้ตามความประสงค์พูดปดคือหมายความหมายความพูดมาตรงกับความจริงตัดทิ้งไปตัดความหมดสติคือความเป็นบ้าด้ดวยการเดื่มสุราดามีไรนี่เป็นอันวา่าศีลนี่แปลว่าปกติก็ได้แปลว่าตัดคนได้ความหมายเป็นอย่างนี้สำหรับของผม แต่ว่าชาวบ,บ้านชาวเมืงองเขาจะตีความหมายไปยังไงเป็นเรื่องของเขาผมไม่ไม่สนใจถ้าธรรมะของผมนี่บางทีเขาหาบา้บาบา้บาบบนะมีพระราชาคณะองค์หนึ่งอยู่ตรงภาคไหนผมไม่บอกมีญาติโยมบอกว่าธรรมะของไอเรสีดิ่งดำนี่มันธรรมะบา้บาบา้บาบบแต่ความจริงการบ้าอย่างนี้ผมก็อยากบ้ามานานแล้ว ตรงนั้นท่านก็บ้าไปอย่างหนึ่งผมก็บ้าผมไปอย่างหนึ่งสำหรับศีลนี่ในขั้นปุถุชนเราก็รักษากันเพียงว่ากันยาโลนรกเท่านั้นเองปุถุชนคนที่หนานแน่นไปด้วยกิเลสเขารักษาศีลเป็นปกติไม่ได้ดีไม่ดีจะเห็นว่าวันพระหนึ่งเขามาสมาทานกันครั้งหนึ่ง แล้วก็วันพระหนึ่งช่วเวลาเจ็ดวันและแปดวันเขาไม่ได้รักษากันครบดีไม่ดีจะเพราะวันพระนั่นแหละพอสมาทานสินแล้วสิงก็ไหลหายไปเลยไม่ทันจะลุกจากศาลาวัดไม่ทันจะพ้นพ้นจากหน้าพระสงฆ์สิงก็ไม่เหลืออย่างนี้เป็นเรื่องครับปุถุชนสมาทานโกหกตนเอง หรือว่าสมาทานเป็นพิธีจะเห็นว่าในงานต่างๆที่เราไปเขายกมือไหว้เป็นพิธีเขาสมาทานสิงกันเป็นพิธีแล้วดีไม่ดีก่อนหน้าสมาทานสิงเขากินเหล้ากันเป็นพิธีแล้วก็สมาทานสิงเป็นพิธีแบบนี้ไม่เกิดประโยชน์ลงนรกทั้งหมด เรื่องของปุตุชนเอาความมั่นคงในศีลไม่ได้ลเรียกว่าประเภทสมาทานศีลแบบลิงหลอกเจ้าไม่ได้ความในศีลที่เราต้องการสมาทานจริงๆทำยังไงต้องดูระดับของท่านผู้เข้าถึงไตรสรนาคมท่านที่เข้าถึงไตรสนาคมคือมีความเคารพในพระพุทธเจ้าเคารพในประธรรมเคารพในพระสงฆ์ ท่านทรงศีลห้าบริสุทธิ์แต่วาจิตของท่านด้านไปนิดหนึ่งท่านพมาทานศีลเพื่อหวังกามมาวาจรสวรรค์เป็นสำคัญคิดจะว่าถ้าเรามีศีลและไม่ตกนรกเท่านี้เป็นพอถ้าทรงศีลแบบนี้ชีวิตขั้นอยู่ในขั้นกามมาวาจรสวรรค์ถ้าจะเรียกเป็นศีรานุสติกรรมฐาน ก็เป็นเพียงขันข้นขณิกะสมาธิหร,ระอุปจาระสมาธิความมั่นคงยังไม่พอแต่ว่าทำกำลังจิตของท่านให้บริสุทธิ์มีความมุ่งมั่นผูกมัดอยู่ในศีลให้เป็นเอกคตารมโดยนิยมและรักษาศีลเป็นชานคำว่ามีศีลเป็นชานก็หมายความว่า เราจะไม่ยอมให้สิลขาดเด็ขาดสินนี้เราจะไม่ยอมให้บกพร่องทรงอารมณ์ให้เป็นปกติการเคลื่อนไหวทุกอย่างเราจะคุมอารมณ์ของสินเป็นปกติไม่ยอมให้ศีนนี่มันขาดจากจิตของเราอย่างนี้เชื่อว่าเป็นผู้ทรงศีลานุสติกรรมฐานเป็นอะไรเป็นพระโสดาบัน ก็เป็นพระสกิทาคามีอย่างนี้ขึ้นชื่อว่าวายภูมิทั้งสี่คือเกิดเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตเป็นสุรกายสติรชานไม่มีผลผลแห่ว่ายภูมิไม่มีสําหรับผู้ทรงศีลแบบนี้นี่ไหวกันเฉพาะศีลห้าน,นะถ้าว่าท่านผู้ใดสามารถทรงศีลแปดได้เป็นปกติท่านผู้นั้นมีปัจจัยจะได้พระนาคามีในปัจจุบัน เนี่ยก็ได้โดยรวดเร็วสำหรับพิสูจ์สมเนณอย่าไปมุ่งสินห้าอย่าไปมุ่งสินแปต้องมุ่งสินตามที่ท่านทรงไว้ถ้าท่านสามารถท่งสินของท่านไม่ได้เป็นปกติรักสินดีกว่ารักชีวิตสินขาดไม่ดีตัวตายดีกว่าสินขาด ทรงสินเป็นสรณะอย่างนี้ก็ชื่อว่าท่านทรงความเป็นประโสูน์ดาบันมันก็เป็นของไม่ยากผมไม่เห็นจะมีอะไรยากท่านผู้ใดมีศินบริสุทธิ์ท่านผู้นั้นก็เป็นผู้ขาดจากวิปฏิสารคือความเดือดร้อน คนที่มีศีลบริสุทธิ์พระที่มีศีลบริสุทธิ์ไม่มีท่านผู้ใดมีความเดือดร้อนอย่าลืมว่าศีลที่จะมาได้เพราะอำนาจพรหมีหันสีตัวนำจริงๆก็คือไม่ตายความรักกรุณาความสงสารโดยเฉพาะอย่างยิ่งศีลพระศีลเนนต้องควบด้วยสติกับสัมปชัญญะด้วยต้องมีสติสมบูรณ์สัมปชัญญะสมบูรณ์ เนะทรงอารมณ์ให้เป็นสมาธิจริงๆใช้ปัญญาให้สมควรแก่เหตุใช้ปัญญาพิจารณาชี้อจรณาไข่คนในสิขาบทที่เราจะพึงปฏิบัติอย่างนี้จริงจะวา่าเป็นผู้ทรงสิ่งครบทนเพราะวา่าสิขาบทของเรามากกว่าบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทที่เป็นครววาสสำหรับสินตัวนี้น,นี่ไปนิพพานได้ไหม ความจริงทานตัวเดียวทานนำา้ำใมบนสาเร็จการบริจาคทานเข้าไปนิพพานได้เมื่อเรามีทานเป็นจาคะเสียสละทั้งหมดเมื่อมันตัดความโลภเส้นได้แล้วมันก็ตัดทุกอย่างความโลภจะตัดได้เพราะอาศัยเมตตากับกรุณาเราจะให้ทานได้เราต้องมีความรักมีความสงสารเมื่อความรักความสงสารมันมากขึ้น ให้ตัวความโกรธมันก็หายไปเมื่อความโกรธหายไปความโลภไม่มีความโกรธไม่มีความหลงมันจะอยู่ใครมันก็พังไปด้วยความจริงทานนาำใมยอย่างเดียวก็ไปนิพพานได้มาสีนามใหม่สีน้มใหม่จะมีได้เพราะเมตตาความรักกรุณาความสงสารมุทุตาจิตอ่อนโยนทานก็เช่นเดียวกัน ไม่ใช้ษยากันอุเบกขาความบางเฉยเฉยต่อสิ่งที่เป็นอุปสรรคหมายความใครเขาจะมาย่วเราให้สินขาดเราไม่ยอมเราเฉยตัวเฉยตัวนี้เป็นอุเบกขาโมเบกขา,าทรงตัวเข้ามานานๆมันก็เป็นสังขารปีขาย่างคือมันชินจากความวางเฉยด้วยการระงับอารมณ์ที่ไม่ทำลายศิน นักข่าวนักข้าอารมณ์อย่างนี้มันก็เฉยในขันห้าคิดว่าตายก็ช่างมันแกก็ช่างมันป่วยก็ช่างมันอะไรมันจะสลายตัวไปก็ช่างมันของรักของชอบใจมันจะพังมันจะตายก็ช่างมันมันเป็นของธรรมดาถ้าลงช่างมันอย่างนี้ก็เป็นพระอรหันนิพพานนี่แค่ศีนตัวเดียวก็ปานิพานได้ สรับมาภาวนาใหม่บุญสมเร็จการภาวนาจะเดินภาวนาให้ภาวนานี้ก็คือตัวคิดภาวนาที่เราเรียกว่าพุทธโธธรรมโมสังโฆอันนี้ไม่ใช่ภาวนาในที่นี้ภาวนาในที่นี้ครับเราว่าเจริญคำว่าเจริญคือทำปัญญาให้มันเจริญ ไอ้มุ่งมั่นตัวไอโลภความโลภเนี่ยมันดีแล้วมันเร็วราคะความกำนัดยินดีนี่ในเพศมันดีแล้วมันเร็วดูแล้วมันเร็วจริงๆไอคนเราอยู่คนเดียวมันก็เป็นทุกข์เจอกินก็ต้องหากินทุกวันสูญเสียทรัพย์สินบริการกินสูญเสียทรัพย์สินบริการแต่งกาย สูญเสียทรัพย์สินเป็นสถานที่อยู่สูญเสียทรัพย์สินบริการรักษากายไม่ป่วยไข้ไม่เสมมายไสูญเสียทรัพย์สินบริกิจการต่างๆตามภาวะของโลกมันไม่มีอะไรเป็นสุขสักนิดนี่แค่คนเดียวมันยังเป็นทุกอย่างนี้แล้วก็ถ้าเรามีปัญญาดีสักนิด ใช้ปัญญาเสักหน่อยการแสวงหาคู่ครองมันเพื่อประโยชน์อะไรมันด้วยความกำหนัดในการสัมผัสเล็กน้อยเท่านั้นเองไอ้รสแห่งการสัมผัสสิ่งกันอะไรกันมันมีรสมีชาติตรงไหนเราต้องการคนสวยเราต้องการคนแข็งแรงมีร่างกายสมบูรณ์แล้วใครคนไหนที่มันสวยมันสมบูรณ์ทรงตัวบ้าง เขาแก่ให้เป็นตัวอย่างเขาทุกข์เเป็นตัวอย่างคนเดียวก็ทุกข์หาคู่ครองก็มาก็เพิ่มทุกข์ในที่สุดมีลูกมีหลานมันก็ทุกข์มากเละเทอะไม่ได้ความตายด้วยกันทั้งหมดเอาของสุขรกเข้าไปกบของสุขปรกมันก็เพิ่มความสุขปรกเอาทุกข์เข้าไปรองก็ทุกข์มันก็บบวกทุกข์คนทุก คนที่สุดก็ตายด้วยกันมีประโยชน์อะไรมาโลภะความโลภแบกกันไปสิท่านมหาเศรษฐีใหญ่ๆเนี่ยตายแล้วไม่ต่างกับสุนัขเพราะอะไรสุนัขตายแล้วมันเน่าเศรษฐีใหญ่ที่มั่งมีทรัพย์ตายแล้วก็ไม่ต่างกับสุนัขความจริงสุนัขตายดีกว่าไม่เปลืองเงินเปลืองทอง ไม่ลำบากชาวบ้านชาวเมืองแต่คนตายนี่สิ้นเปลืองมากพิธีกรรมมันมากมันจะเกิดประโยชน์อะไรตายแล้วก็ทรัพย์สินทั้งหลายที่มีไว้มันก็ไม่ตามเราและนี้ถ้าเราจะเมาในร่างกายร่างกายเนี่ยมันมีอะไรบ้างที่มีสภาวะที่ทำให้เราทรงตัวมองดูร่างกายหาความสุขจากร่างกายสักชิ้นหนึ่งนิดหนึ่งมันมีหรือเปล่า ร่างกายเป็นโรกันิทางเป็นรังของโคเพระพุทธเจ้าทันวายอย่างนั้นปาพ,พังคุณนังมันจะต้องเปอยเน่าไปธรรมดาพระพุทธเจ้าทันวายอย่างนี้พระพุทธเจ้าท่านโง่และลงงงท่านฉลาดถ้าท่านโง่ท่านก็พูดผิดท่านฉลาดท่านก็พูดถูกพระพุทธเจ้าทรงเคยแต่กับภาษาในบร ถึงธรรมบามราการเวลานั้นองค์สมเด็จพระวิชิตมานมีบรรดาพระสงฆ์ประชุมกันหลายหมื่นลูกสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงพระธรรมเทศนาข้อหนึ่งพอจบลงทรง,งตรถามภาษาลีบุตรวาสาลีบุตรตะดูก่อนสาธิบุตร ถ้อยคำที่ตถาคตพูดนี้เธอเชื่อไหมพระสารีบุตรกราบทูลว่ายังไม่เชื่อพรพรดเดเพียงเท่านี้บรรดาพระสงฆ์ท่านหลายที่เป็นปุถุชนสช่รับพระอริยเจ้าท่านทราบท่านเฉยบรรดาพระสงฆ์ที่เป็นปุถุชนก็คือหาหาว่าพระสารีบุตรหญิงเยอะจริง ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงยกย่องว่า,ปา,าวเป็นอักษรวามีปัญญาเลิศประเสริฐกลับคิดข้าบทธรยศตต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าพระพุทธเจ้าจึงท,จทรงยกพระหัตถ์ตัดว่าพักก่อนเดี๋ยวก่อนสิคุณถามเหตุถามผลของเขาเสียก,ก่อนแล้วสมเด็จพระจินวร์จึงทรงตัดประกับภาษาลีบทว่าสาลีบุตตะดก่อนสาลีบุตร ที่เธอว่าเธอไม่เชื่อนะ่ะเธอมีเหตุผลยังไงพระสารีบุตรก็กราบทูลสมเด็จพระจอมไตรว่าที่ข้าพระพุทธเจ้ากล่าวว่ายังไม่เชื่อก่อนเมื่อฟังแล้วต้องเอาพระธรรมคําสอนสอนเขาสมเด็จพระชินวร์ไปลองประพฤติธปฏิบัติก่อนถ้าหากว่ามีผลจริงตามนั้นข้าพระพุทธเจ้าจึงจะเชื่อถ้าไม่มีผลจริงข้าพระพเจ้าไม่เชื่อ พระพุทธเจ้ายกมือกันสาธุพนมมือขึ้นเหนือทิศว่าสา,สาธุสาธุสาธุดีแล้วดีแล้วดีแล้วสาลีบทพูดถูกคำสอนของตถาคตนี่ใครฟังแล้วก็เชื่อเลยจัดว่าเป็นอธิโมกขตัศธาน้อมใจเชื่อตถาคตไม่ยมตถาคตนิยมศรัทธ,ธาที่สัมยุญวิญญาคำว่าสัมยุญแปลประกอบ คือไม่เชื่อก่อนจะเชื่อใช้ปัญญาพิจารณาเสียก่อนจะเชื่อเดี๋ยวนี้ก็ได้ถ้าพิจารณาเห็นมาตรงตามความเป็นจริงถ้าเดี๋ยวนี้ยังไม่เห็นก็ยังไม่ควรเชื่อนำไปใคร่ควรวญและปฏิบัติตามถ้าเห็นว่ามีผลตามนั้นจริงค่อยเชื่อฉะนั้นขอันรดาวิสุทธสมท่านหลายจงทำตามนั้นนี่เป็นว่าพระพุทธเจ้าก,กับภาษานี้บทท่านรู้กัน พระเรานั้นรู้ไม่ทันเป็นอันว่าภาวนาใหม่นี้ก็เช่นเดียวกันเราใช้คำเพียภาวนาคือใช้ปัญญาพิจารณาเหตุผลทั้งราคะความกำหนัดยินดีโลภความโลภโทสะความโกรธโมหะความหลงว่ามันมีจิตตรงเป็นปัจจัยให้ความสุขหรือความทุกข์ ถ้าเห็นว่ามันเป็นความทุกข์ก็รีบตัดตัดด้วยอะไรตัดด้วยศีลสมาธิปัญญาหรือว่าตัดได้ทันการให้ทำลายความโลภให้หมดไปจากจิตตัดด้วยศีลคือทำลายความโกรธให้หมดไปตัดด้วยปัญญาใหญ่เห็นว่าร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่สนใจในร่างกายของเราด้วย ไม่สนใจในร่างกายของมงคลอื่นด้วยไม่สนใจในวัตถุธาตต่างๆจิตมุ่งะนิพานธ์เป็นอารมณ์พระบรรดาท่านเอาลายวันนี้ว่าการบัญญกริยาวัตถุสามระการเพียงแค่เพลงเดียวก็หมดเวลาสําหรับวันนี้หมดเวลาแล้วขอลาก่อนขอความสุขสวัสดพิพิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีเดบันดาตันพุทธศาสนิกชนผู้ฟังและคิดตามใช้ปัญญาตามทุกท่านสวัสดี